บรรยากาศสดๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ทุ่งนานะครับ ท้องถิ่นอิสานบ้านเฮานะครับผมเอา กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกันมากครับผมผมจะพาท่านชมบรรยากาศ นะครับผมยามมื้อแลงนะครับ อาทิตย์อัสดงนะครับโอ้ยงามครับผม เบิ่งครับบรรยากาศ แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ลำไรเลยนะครับยามมื้อแลงนะครับ บรรยากาศจั่งซี้นะพี่น้องเนาะอยู่ในเมืองก็บ่ค่อยได้เห็นดอกมีแต่ตึกนะครับตึกสูงๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโควิดพร้อมนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับ กลับมาอยู่บ้านมาอยู่ช่องก็บรรยากาศจั่งซี้ล่ะครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ บรรยากาศเดี๋ยวผมพารีวิวนะครับพาชม อ่าท้องทุ่งนานะครับเนาะท้องไร่ท้องนานะครับว่า เป็นจั่งใดแล้วนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับเนาะอันดับแรกที่เราเห็นนี่ก็เป็น พื้นที่เนาะครับเนาะพื้นที่ ที่ผมปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าให้งัวกินเดี๋ยวไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งแปลงหญ้านะครับเดี๋ยวพาไปย่างท่านไปย่างเบิ่งแปลงหญ้านะครับ ย่างไปเบิ่งแปลงหญ้าก่อนนะครับผม ก็เป็น หญ้า เนปเอ้ยหญ้าลูซี่นะครับหญ้าลูซี่นะครับ ก็ปลูกไว้ แล้วงัวมันยำนะครับก็เลยบ่ค่อยปานใด นะครับแปลง ปลูกได้ประมาณสี่เดือนห้าเดือนแล้วนะครับ ก็ ถือว่าประสบ ได้อยู่นะครับงัวก็กินดีอยู่นะครับแต่ว่า อ่าถ้าเราตัดมันก็สิอีกแบบหนึ่งเนาะนะครับนี่นะครับเป็นหญ้าลูซี่นะครับ ก็ ยอดงามอยู่เดะครับผมนะครับเป็นหญ้าขนนะครับ หญ้าขนลูซี่นะครับเบิ่งยอดนะครับ อืมเป็นแปลงหญ้า ก็ บ่ได้ให้น้ำแล้วนะครับให้น้ำตั้งแต่ตอนปลูกที่แรกนะครับ ให้น้ำตอนปลูกที่แรกนะครับ นี่ก็บ่ได้ให้น้ำแล้วนะครับ มันเป็นหญ้าลูซี่ ข้างใต้นะครับใต้หญ้าลูซี่เพิ่งไถมือ สามวันที่ผ่านมานะครับสามวันที่ผ่านมานั่นนะครับเป็น อ่าปลูกหญ้าเนเปียเอ้ย หญ้าหวานนะครับผิดจุดหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม อันนี้พี่อ้ายมันก็เฮ็ดหนทางให้ครับ เฮ็ดหนทางให้ นี่ก็ ถ้าได้ถ้าได้เกิดอยู่ครับผม ถ้าได้เกิดอยู่พี่น้อง ปลูกไว้แล้วนะครับนี่น่าจะแตกยอดเห็นบ่ อ่าแตกยอดมาแล้วครับผม แตกยอดแล้วพี่น้องนะครับกำลังแตกยอดเนาะเนาะ นี่นะครับยอดน้อยๆอ่อนๆนี่นะครับ เป็นยอดหญ้า หวานนะครับหวานอิสราเอลนะครับ กะปลูกไว้บ่หลายครับ ขยายไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยนะครับค่อยๆขยายไป เดี๋ยวต่อไปก็สิขยายเต็มพื้นที่นี่แหละครับผม กะผู้ใดอยากได้สนใจก็มาแบ่งกันได้นะครับบ่มีหวงนะครับ มาขอแบ่งกันโทรมาทักมานะครับติดต่อมาทางนี้ก็ได้นะครับผม สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ นี่เป็นถนนที่เพิ่นเฮ็ดไว้ถนนใน เฮ็ดมาแก้หญ้านะครับ รถเกียรติมันทันให้ บาดนี้สิพาย่างไปเบิ่งนะครับก็เป็น ไร่นานะครับปีนี้ ปีนี้เป็นปี ปีแรกนะครับน้ำมันหลาย เนาะครับฝนดีปีนี้ ฝนดีฟ้าเล็งนะครับ พญาแถนเห็นนะครับปีนี้ อ่า เสียงเขียดนะครับเสียงเขียดจะนะ แอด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 นะครับ อันนี้ก็เป็น ข้าว ข้าวปีแรกนะครับงามนะครับผมบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องนะครับ กลิ่น กลิ่นหอมห่วยๆนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็น อีกไร่หนึ่งนะครับถ้าตั้งแต่อีกไร่หนึ่ง นะครับสิพาย่างชมมื้อนี้ก็ คือสิชมบ่เบิดดอก <laughs> อันนี้ก็เป็นกระท่อมนะครับกระท่อมขนำนะครับกระท่อมน้อย อีกกระท่อมหนึ่งนะครับ ตรงนี้ปลูกตะไคร้ครับผมปลูกตะไคร้ มีแต่ตะไคร้ไว้เลยครับผมพี่น้อง ตะไคร้ ไว้ได้ใช้ไว้ได้กินไว้ได้หยังนี่แหละครับ มีดอกไม้แหน่นะครับดอกดาวเรือง ดอกอิหยังแดงๆครับผมพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ครับ ผมพาท่านชมแบบด่วนๆนะครับผม ด่วน นี่รถไถจอดประจำเลยประจำอยู่ไร่นานะครับ ประจำอยู่ตรงนี้แหละนะครับ บ่ได้ล้าง ช่วงนี้ลงไร่ลงนาอย่างเดียวครับผม นี่ก็ต้นบักพร้าวปลูกไว้บักพร้าวเป็นบักพร้าวมาจาก อ่าสมุยนะครับนี่บักพร้าวเกาะสมุยนะครับบักพร้าวเกาะสมุย บักพร้าวใหญ่นะครับนี่ครับเหลือเอามาหลายอยู่เหลือต้นเดียว เหลือต้นเดียว อันนี้ก็สิรอดบ่นี่ อ่าอันนี้ก็สิรอดอยู่ครับนี่ เหลือสองอยู่ดอกติ คันแม่น หึ อิหยังครับนี่ติด เอานกติดตัวนี้ เอาพี่น้อง <laughs> นกติดครับผม นกอิหยังติดเนาะนี่เนาะ โอ้ย เอาถ้ามึงให้กูถูกรางวัลที่หนึ่งกูสิปล่อยมึงเด้อเฒ่าเอ้ย เอา นกอิหยังครับผม เบิ่งกัน นกขุมดิ โอ้ย ผู้ใดมาใส่น้อนี่เนาะนะครับผมนกติดนะครับ หาอยู่หากินพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตปลดนกกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปลดนกนะครับผม ขออนุญาตขออนุญาตบาดคำปลดนกกันเด้อจะเข้าเด้อครับผม เอา เดี๋ยว หน่อยพี่น้องมีคนจับกล้องให้มื้อนี้ ใจเย็นทำหน่อย เป็นจั่งใด ยังดิ้นยังติดเฒ่าเอ้ย มาจั่งใดก่อนนี่ฮะ มันสิปล่อยโตไปหาครอบหาครัวเด้อ เฮาก็บ่ได้โลกสวยดอกแต่ว่าเฮาสิปล่อยโตเด้อ โอเคบ่ โตให้เฮาถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ งวดวันที่ หนึ่ง สิมานี่เด้อ ส่ำนั้นล่ะเฮาขอส่ำนี้แหละเฮาเฮ็ดถือว่าเฮ็ดบุญแล้วกันมื้อนี้ แหน่มันนี่ ทันหลายเฒ่าเอ้ย นกอิหยังบ่แม่นนกขุมเด้อพี่น้อง อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น เฮาสิซอยตัวนี้ ตัวอย่าดิ้นโอเคบ่ อยู่ซื่อเดี๋ยวเฮาซอย ตัวดิ้นมันก็ซอยบ่ได้ นกครับผม ปลดยากอยู่ครับ พันอย่างคักเลย กดไลค์กดแชร์ได้ครับเด้อ ครับ กดไลค์กดแชร์ หัดคักเว้ย ใจเย็นใจเย็น ตัวดิ้นไหมเฮ้ย โอ้ดิ้นครับยังดิ้นยังติดครับ ติดคักเลย เก็บแล้วบัดนี้ โอ้ย จะสิซอยจั่งใดแล้วติดคักติดแหน่ อย่าดิ้นอย่าดิ้น ปลดจั่งใดพี่น้องผู้ใดปลดด่างเป็น คอมเมนต์บอกนะครับ ยังพันไหมครับพันลงมุมเลยไหม หัวก่อนถึง ไปหาลูกหาเต้าอยู่ไสลูกเต้าอยู่ไสนี่ ใจเย็นใจเย็นดิ้นสิซอยอยู่นี่สิซอยอยู่ใจเย็น โอ้ยจังไดเนาะเฒ่าไป ผู้ใดเป็นเจ้าของด่างเนาะเอ้า คิดว่าจะแม่นนั่นล่ะปลดได้บ่ อย่าดิ้นเว้ย อย่าดิ้นเว้ย ยังดิ้นยังดอกนะ โอ้ย อย่าดิ้นเถอะเว้ย สิซอยอยู่นี่ วิ่นยังก็ว่า อย่าดิ้นเว้ย เอาอย่าดิ้นแม่ล่ะเว้ย ดิ้นหยังวะ อย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นเด้อ ซอยอยู่นี่อย่าดิ้น ดิ้นเฮ็ดหยังอย่าดิ้นเว้ย ยังดิ้นยังติดเด้อนี่ เดี๋ยว เออ อย่าดิ้น อย่าดิ้นเว้ย จำไว้เด้ออย่ามาติดด่างอีกเด้อเด้อทางนี้อย่ามาอีกเด้อ ได้ยินบ่ อย่ามา อย่าดิ้นเว้ย โอ้ย อย่าดิ้นห่วย โอ้ ได้แล้วครับผม ซอยได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามาอีกได้อบัดนี้ เรียบร้อยครับ ไป อย่ามาอีกเด้อทางนี้เด้อ ครับบรรยากาศ โอ้เมื่อกี้ซอยนกไปนะครับ ด่างมันขาดพร้อม ซอยนกไปแต่ว่าด่างมันขาด ครับ มีมันนี่ ด่างขาดนะครับ อืมด่างมันขาด สนุกไปแต่ว่าด่างมันขาด โอเคครับเดี๋ยวเราไป ชม ฟาร์มก่อน ก่อนที่มันจะมืดนะครับเนาะ บัวทันได้ขึ้นอยู่พี่น้อง บัวอยู่ในสระทันได้ขึ้นอยู่ ครับเดี๋ยวย่างเบิ่งบัวให้เข้าอันนี้เป็นสวนกล้วยนะครับ กล้วย ปลูกไว้ เพิ่งปลูกนะครับปลูกมาปลูกเอา บัวทันได้โผล่อยู่พี่น้องเอ้ย บัว บัวยังไม่โผล่เลย เดี๋ยว ไป ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศของ อันนี้เส้นทางสิไปคอกงัวเด้อครับนี่ เส้นทางนี้ไปคอกงัว ปลูกกล้วยไว้ หลายแล้วบัดนี้กล้วยครับ ต้นใหญ่แหน่ต้นน้อยแหน่สลับกันไป อ่านี่เป็นบรรยากาศฟาร์มนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ไอ้แม่ดำ ยุงอยู่นี่ไม่ใช่ไปดังไฟติ ติ นี่พี่ใส่ดังไฟให้นะครับ ยุงก็มีนะครับ เพราะว่าเตาถ่านเราดับไปแล้วนะครับ เตาถ่านขุดไปแล้วนะครับก็เลย มียุงอยู่นะครับ บรรยากาศนะครับผมยามมื้อแลงนะครับบริเวณฟาร์ม เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วนะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ก็โชคดีมีเงินใช้ครับพบพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับผม อ่า สวัสดีครับผม